พลิกชะตาชายาสยบแค้น ตอนที่ 445 สร้างเรื่องวุ่นวาย เรียนกูเหนียงเรียบร้อยแล้วเจ้ากะ ดีมากอวีหมิงหลันไร้ท่าทางละอายใจแม้แต่น้อยตรงกันข้ามคือนางยังดูสบายใจอย่างมาก เช้าวันต่อมายามที่ฟ้ายังมิสางอันหลิงเกอที่สวมชุดสีเขียวอ่อนกำลังนั่งอยู่ริมระเบียงและเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวันทำให้นางโมโหมิน้อยพยายามนอนอย่างไรก็มิสามารถข่มตาหลับได้นางรู้สึกราวกับมีไฟสุมอยู่ในอกพร้อมเผานางให้กลายเป็นเถ้าถ่านก็มีปานอวีหมิงหลันอันหลิงเกอหลับตาลงเพื่อเก็บกดแววตาอาฆาตเอาไว้ พระชายาเจ้าคะหมิงซินที่พอตื่นมาก็มีเห็นอันหลิงเกออยู่บนเตียงใจถึงขั้นตกไปอยู่ที่ตาตุ่มทันทีจนมาพบว่าเจ้านายมานั่งอยู่ด้านนอกพระชายามานั่งตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไรเจ้าคะเหตุใดมิสวมเสื้อคลุมเจ้าคะกล่าวเสร็จนางก็รีบเข้าไปหยิบชุดคลุมสีขาวนวลปักลายดอกโบตั๋นมาวางบนบ่าของอันหลิงเกออย่างแผ่วเบา อันหลิงเกอทอดสายตาออกไปเหมือนกำลังคิดอันใดบางอย่าง หลายวันมานี้มู่จวินฮานยุ่งเรื่องงานราชการแม้ทั้งสองได้พบหน้ากันทุกวันแต่จนถึงวันนี้เขาก็ยังมิได้อธิบายเรื่องคืนนั้นให้นางฟัง เมื่อเห็นอันหลิงเกอเป็นเช่นนี้หมิงซินก็รู้สึกกังวลจนต้องรีบเปลี่ยนเรื่องคุย พระชายาในเมื่อตื่นแล้วก็ไปล้างหน้าแต่งตัวกันเถิดเจ้ากะหลายวันก่อนที่จวนเพิ่งได้รับผงไข่มุกมาหักทาที่หน้าจักทำให้ผิวเนียนนุ่มเจ้าค่ะกล่าวจบนางก็ประคองอันหลิงเกอกลับเข้าห้อง ประเดี๋ยวเจ้าช่วยไปจัดการทีอย่าให้คนพวกนั้นรังแกไปเถียนเถียนเป็นอันขาดแล้วก็ส่งของไปให้นางด้วยบอกนางว่ามิต้องกลัวเพราะอีกมินานข้าจักไปรับนางออกมา เมื่อเห็นรอยคล้ำที่ใต้ตานางจึงเอ่ยขึ้นมาเติมแป้งที่ใต้ตาอีกหน่อยอย่าเหลือร่องรอยให้คนอื่นเอาไปหัวเราะเยาะได้ เจ้ากะหมิงซินจึงใช้ผงไข่มุกเติมเบาๆที่ใต้ตาทีละชั้น ปี้จูเข้ามาคำนับครั้งหนึ่งแล้วเอ่ยว่าเรียนพระชายามู่เหล่าหวังเฟยให้คนมาส่งข่าวว่าตอนนี้นางมาถึงจวนแล้วหากท่านตื่นนอนก็ให้ไปทานอาหารเช้าเป็นเพื่อนนางด้วยเจ้ากะ ข้ารู้แล้วข้าจักไปเดี๋ยวนี้น่ากลัวว่าเรื่องเมื่อวานคงถึงหูมู่เหล่าหวังเฟยไปหาตอนนี้คง คารวะหมู่เฟยเจ้าค่ะ มานั่งตรงนี้สิมู่เหล่าหวังเฟยตบที่เก้าอี้ข้างกายเบาๆพลางมองนางพร้อมรอยยิ้มข้ารู้ว่าเจ้านอนมิหลับรอยคล้ำใต้ตากลบอย่างไรก็มิมิดหรอก อันหลิงเกอเม้มปากเล็กน้อยแล้วก้มหน้าลงโดยมิกล้ากล่าวสิ่งใด เรื่องเมื่อวานข้ารู้แล้วอวีหมิงหลันบังอาจเกินไปตัวเจ้าเป็นพระชายาปกครองจวนอย่างไรกันอันหลิงเกอเงยหน้าขึ้นด้วยท่าทางน่าสงสารพร้อมน้ำตาคลอเบ้า มู่เหล่าหวังเฟยเอ่ยเสียงเรียบเจ้าต้องจดจำฐานะของตนไว้ให้ดีเจ้าเป็นถึงพระชายาเอกผู้อื่นมิว่าอย่างไรก็สู้เจ้ามิได้อย่าให้คนที่ต่ำกว่ามาลบหลู่อำนาจของเจ้า ได้ยินดังนั้นอันหลิงเกอก็เงยหน้ามองมู่เหล่าหวังเฟยก่อนพยักหน้าอย่างหนักแน่นเดิมนางคิดว่าจะถูกตำหนิเสียอีกมิคิดว่า ดูท่าทางเรื่องของอวีหมิงหลานหมู่เฟยคงเข้าข้างตนเสมอ ลูกทราบว่าควรทำอย่างไรแล้วลูกจักทำตามที่หมู่เฟยสั่งสอนเจ้ากะ มู่เหล่าหวังเฟยพยักหน้ารู้ก็ดีแล้ว เมื่อออกจากห้องของมู่เหล่าหวังเฟยปี้จูก็เอ่ยถามพระชายาพวกเราจะกลับเรือนหรือไปเดินเล่นที่สวนดีเจ้ากะที่นั่น อันหลิงเกอขัดขึ้นก่อนไปที่สวนเจ้าไปเรียกอวีหมิงหลานและคนอื่นมาด้วย เรียนพระชายามาครบกันแล้วตอนนี้ทุกคนกำลังรออยู่ที่นอกศาลาเจ้ากะ ข้ารู้แล้วให้พวกนางยืนรอตรงนั้นก่อนอันหลิงเกอที่นั่งอยู่ในศาลาสั่งการ ตอนนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นตรงศีรษะจึงเป็นช่วงแดดร้อนที่สุดของวันทุกคนที่ยืนอยู่นอกศาลาล้วนมีใบหน้าแดงกับหน้าผากพราวไปด้วยเหงื่อที่ผุดขึ้นมาแม้พระชายาบอกให้พวกนางยืนชมทิวทัศน์ไปก่อนแต่ก็หามีผู้ใดกล้าขยับเขยื้อนสองชั่วยามผ่านไปทุกคนก็ยังยืนนิ่งอยู่ที่เดิม คนอื่นยังมิเท่าไรแต่อวีหมิงหลันมิพอใจเป็นอย่างมาก นางรู้ดีว่าที่อันหลิงเกอทำเช่นนี้เพราะตั้งใจแก้แค้นนาง สุดท้ายอันหลิงเกอก็เอ่ยขึ้นมาพวกเจ้ามิร้อนกันหรือเหตุใดมิขยับกันเลยรีบมานั่งด้านในเร็วเข้า ทุกคนรีบขอบคุณพระชายาก่อนเข้าไปนั่งขณะที่อวีหมิงหลานนั่งลงอันหลิงเกอก็เอ่ยทันทีอวีกูเหนียงชาของข้าเย็นหมดแล้วมิทราบว่ารินชาให้ข้าใหม่ได้หรือไม่ อวีหมิงหลันพยายามระงับโทสะในใจนางค่อยๆลุกขึ้นรินชาและผ่านไปสักพักอันหลิงเกอก็มิได้บอกให้นางนั่งลง ภายในจวนแห่งนี้สิ่งที่พวกเจ้าต้องจำเอาไว้ก็คือข้าเป็นผู้ดูแลทุกอย่างในจวน อันหลิงเกอกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นขณะที่พูดประโยคเหล่านี้ก็เหมือนเป็นการตักเตือนด้วยหลิงอวี่หนิงและทัวป่าถิงฟางลอบสบตากันความเมตตาของพระชายาเชี่ยเซินจักจดจำเอาไว้เจ้าค่ะ เหล่าสาวใช้ก็รับคำโดยพร้อมเพรียง ปกติเวลาอยู่บนโต๊ะอาหารอันหลิงเกอจักนั่งตรงตำแหน่งหัวโต๊ะอวีหมิงหลันเป็นแขกจึงนั่งอยู่ด้านขวาคนแรกและถัดไปคือหลิงอวี่หนิงและทัวป่าถิงฟางที่ค่อยๆเดินตามเข้ามาคารวะพระชายาเจ้าค่ะ อันหลิงเกอเห็นสองคนสุดท้ายเดินเข้ามาก็ชะงักไปครู่หนึ่งแล้วกลับเป็นปกติลุกขึ้นเถิด ขอบพระคุณเจ้าค่ะทั่วป่าถิงฟางมีท่าทางมิแยแสเช่นเดิม นางมิได้มีบทบาทในจวนมากนัก แต่อันหลิงเกอรู้ดีว่านางมีอำนาจในแคว้นชิงเยเว่อยู่บ้างหากนางรู้เรื่องพิษหนอนกู่ก็ถือว่าอันตรายมิน้อย ดังนั้นอันหลิงเกอจึงสั่งให้คนคอยสังเกตทัวป๋าถิงฟางไว้เมื่อเห็นว่าไร้แผนการอันใดจริงๆอันหลิงเกอจึงวางใจ พระชายาเจ้ากะเป็นหลิงอวี่หนิงที่เอ่ยขึ้นมาหลายวันก่อนตอนที่สำนึกผิดอยู่ในเรือนร้างเชี่ยเซินจำได้ว่ามีของสิ่งหนึ่งอยากมอบให้พระชายาหวังว่าพระชายาคงมิรังเกียจเจ้ากะ ท่าทางของหลิงอวี่หนิงดูร่าเริงมิน้อยแต่มิแปลกที่คนเพิ่งออกมาจากเรือนร้างเยี่ยงนางอยากประจบเอาใจในหญิงของจวนเยี่ยงอันหลิงเกอ อันหลิงเกอหัวเราะเสียงเย็นแต่มิได้แสดงออกใดๆในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ขอลองดูสักหน่อยว่าอีกฝ่ายอยากทำสิ่งใด หืมสิ่งใดหรืออันหลิงเกอรับไมตรีของหลิงอวี่หนิงไว้เพราะสิ่งที่อีกฝ่ายต้องการนั้นอันหลิงเกอเองก็รู้ดี เรียนพระชายาเป็น นางกล่าวไปพลางเปิดกล่องออกมาทว่าหลิงอวี่หนิงทำให้คนมองตกใจอย่างมากเพราะของในกล่องคือสิ่งไร้ค่านางเตรียมปิ่นทองแดงมา แต่ข้าเตรียมปิ่นทองคำมาต่างหาก ปิ่นทองแดงหรือเป็นอวีหมิงหลันที่ตำหนิคนแรกพระชายาสูงส่งเพียงนี้เจ้ากลับมอบปิ่นทองแดงให้เจ้าทำเช่นนี้หมายความว่าอย่างไร หลิงอวี่หนิงรู้แก่ใจว่ามิดีแน่ดูท่าอวีหมิงหลันคงแค้นเรื่องเรือนร้างคราวก่อนพระชายาก็มองอยู่แล้วนางควรทำอย่างไร ข้าก็อยากรู้ว่าปิ่นทองแดงนี้หมายถึงอันใดเสียงของอันหลิงเกอเอ่ยขึ้นหลิงเช่อเฟยต้องการสื่อว่าอย่างไร ความจริงแล้วอันหลิงเกอรู้ดีทุกอย่างเพียงแต่นางอยากเห็นว่าหลิงอวีหนิงจัดการเรื่องนี้อย่างไร การนั่งดูสุนัขกัดกันกลายเป็นเรื่องในชีวิตประจำวันของอันหลิงเกอเสียแล้ว เรียนพระชายาปิ่นทองแดงนี้เชี่ยเซินตั้งใจเตรียมให้เจ้ากะนางชะงักไปครู่หนึ่งหลังเข้ามาอยู่ในจวนแล้วอวีหนิงมิได้มีเงินใช้มากมายจึงหลิงอวีหนิงคิดไปคิดมาจึงหาเหตุผลที่ดีเพื่อเสริมเข้าไป นี่คือเหตุผลอันใดกันอวีหมิงหลันพูดเย้ยหยันหลิงอวีหนิงรีบอธิบายต่อทองแดงออกเสียงใกล้เคียงกับคำว่าร่วมกันเป็นความหมายที่ดีอย่างยิ่งเจ้ากะ อย่างนี้เองอันหลิงเกอหัวเราะออกมาหลิงอวีหนิงผู้นี้ช่างพูดเสียจริง มีหน้าก่อนหน้านี้จึงสามารถดึงอวีหมิงหลานและสตรีอีกสองคนไปเป็นพวกได้ดูแล้วนางก็ฉลาดอยู่มิน้อย ผู้ที่น่าสนใจเยี่ยงนางหากได้แต่งงานกับคนอื่นก็คงเป็นที่โปรดปรานมิน้อยเลย นางเป็นคนฉลาดแท้ๆแต่ฉลาดในทางที่ผิดโหยหาในสิ่งที่มิใช่ของตนจึงมีจุดจบเช่นนี้ อันหลิงเกอนั่งมองอยู่ก็อดรู้สึกสงสารมิได้ ความฉลาดของหลิงอวี่หนิงมิเคยใช้ในทางที่ถูกเลยมิเพียงใจดำอำมหิตทั้งยังยอมทำสิ่งชั่วร้ายเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการอีกด้วย
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ